สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube จีปาถะคลื่นนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำพี่น้องนะครับ หรือว่าใครพอทำได้ ก็ทำนะครับ ทำอะไร <laughs> วันนี้จะมาแนะนำทำบันไดนะครับ บันไดส่วนมากคนทั่วไปเขาก็จะใช้เหล็กทำใช่ไหมครับ แล้วก็พื้นของบันไดนะสมัยก่อนส่วนมากเขาจะใช้ พื้นเป็นเขาเรียกว่า เหล็กตีนไก่ นะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะใช้เป็นเหล็ก หรือว่าถ้าใช้เป็นพวกไม้เชอร่ามันจะไม่ค่อยทน ถ้าเป็นพวกไม้เชอร่าต่างๆเนี่ยเวลานานๆไปแล้วมันชอบกรอบแล้วหักนะครับ วันนี้ผมก็เลยผมทำบันไดอยู่นะครับ ก็เลยมาถ่ายพี่น้องเห็น ถ้าพี่น้องมีโอกาสทำบันได ผมแนะนำให้ใช้ตะแกรงเหล็กเหมือนในภาพนะครับ เขาเรียกว่าเหล็กฉีกนะครับ ข้อดีของเหล็กฉีกแบบนี้ เพราะว่ามัน ประหยัด <laughs> อันดับแรก มันเสียตังค์น้อย อันดับที่2ก็คือมันเกาะดี คือเหมือนว่าเวลาเดินแล้วมันจะไม่ลื่น เหมือนพวกตะแกรงที่เป็นตีนไก่ที่เป็นเหล็กนะครับ แล้วข้อดีต่อมาก็คือว่ามันไม่เป็นสนิม เอ้ย มันเป็นสนิม แต่ว่ามันเหมือนน้ำไม่ขังอ่ะ แต่ว่ามันจะทนกว่าที่เป็นตีนไก่ ผมเคยทำบันไดที่เป็นลักษณะนี้เป็นเหล็กแผ่นทั้งแผ่นและตีนไก่ไหม เคยนะครับ ประมาณ4ปีก็ผุนะครับ คล้ายๆเราก็ทาสีทาอะไรปกติ คือเหมือนน้ำมันขังอ่ะ แล้วเวลาเดินเนี่ยมันจะดังปุ๊กปักปุ๊กปัก แล้วก็มันจะลื่นด้วย เพราะว่า มันเป็นแผ่นเรียบ แต่ถ้าลักษณะเป็นตะแกรงแบบนี้มันจะไม่ค่อยลื่น เพราะว่ามันเป็นรูข้าวหลามตัดอย่างที่พี่น้องเห็นในภาพนะครับ เวลาเราเดินเนี่ยมันจะเกาะ รองเท้าดี แล้วเวลาทำความสะอาดนี่มันไม่มีดินมีอะไรหล่นค้างอยู่ เพราะมันเป็นรูนะครับ มันเป็นรูแล้วมันก็ดูแลง่ายแล้วมันก็โปร่งดี อีกอย่างหนึ่งคือมันเท่ <laughs> มันเก๋มันทันสมัยนะครับ วันนี้นะครับผมให้ช่างมาทำออกแบบให้ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเห็นว่าถ้าใครจะทำก็ทำแบบนี้ก็ได้ มันประหยัด มันเท่ มันเก๋ มันทน มันประหยัด เอางี้ดีกว่า ในยุคประหยัด เราต้องประหยัด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าทำยังไง ผมจะพูดคร่าวๆนะครับ ให้พี่น้องเห็นภาพเฉยๆ จะไม่บอกว่ากว้างวัดยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นตะแกรงเขาเรียกตะแกรงเหล็กฉีกนะครับ ช่างกำลังวัด วัดเป็นแผ่นๆไปเหมือนทำบันไดเรานี่แหละนะครับ อันนี้เราก็ทำโครงไว้โครงสร้างไว้นะครับ เสาก็ใช้เหล็กธรรมดาเนี่ยเหล็กกัมปาไนก็ได้แต่กัมปาไนมันไม่ต้องทาสีนะครับไม่ค่อยเป็นสนิม เนี่ยครับเราก็ตัดเป็นแผ่นๆแผ่นๆมาวางแบบนี้เลยแล้วเราก็เชื่อมตามนี้เลย เราพับก็ได้แต่ว่านี่มันเหล็กมันแข็งมันพับลำบาก เหล็กที่จะมาทำบันไดนี้นะครับผมบอกเลยว่าต้องใช้ 3.2 มิลถึง 6 มิล นะครับ เนี่ย เพราะอะไรเพราะว่าถ้าหนาแล้วมันจะเชื่อมได้ถ้าเราเอาบางเหมือนทำกรงนกอ่ะมันจะเชื่อมไม่ได้นะครับมันจะเชื่อมแล้วมันจะหลุดนะครับต้องเอา 3.2 มิลถึง 6 มิลเอายังไงก็ได้ แล้วเราก็เอามาตัดเป็นแผ่นแล้วก็เอาไปเชื่อมนะครับเนี่ยช่างกำลังตัดอยู่ นะครับ แพงไหมแผ่นหนึ่ง 3.2 มิลนี้ผมซื้อมาประมาณ 1,000 นะครับถ้าเราเอา 4.5 มิลหรือว่า 6 มิลมันก็แพงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เนี่ยครับเราก็ทำโครงทำอะไรไว้ก่อน นะครับ เนี่ย แล้วเราก็เอาแผ่นใส่ ตามนี้แหละแล้วก็เชื่อมได้เลยนะครับ ถ้าจะให้มันแข็งแรงเราก็ทำขอบมันนิดนึงเอาเหล็กไล่ทำขอบมันนะครับเนี่ย ก็ทำเสาทำ เหมือนเราทำบันไดทั่วๆไปเนี่ยครับ ขนาดกว้างยาวเท่าไหร่อยู่ที่พี่น้องว่าจะทำ กว้างยาวเท่าไหร่ตามใจได้เลยนะครับ ถ้ากว้างมากก็เปลืองเหล็กมากถ้าถี่มากก็เหยียบไม่ค่อยพอดีเนี่ยครับแต่นี่เขาเหยียบพอดีประมาณสักคืบกว่าๆนี่แหละนะครับ นะครับคือผมจะไม่บอกขนาดพี่น้องต้องกะกันเอาเองนะครับ เอาที่แบบ เดินสะดวกอะ แต่ว่าข้อดีของตะแกรงฉีกนี่คือมันเป็นรูแบบนี้พี่น้องเห็นไหม มันไม่เป็นสนิม แล้วก็ฝนตกมามันก็ไม่น้ำไม่ขังดินอะไรต่างๆมันก็ไม่ต้องทำความสะอาดนะครับเนี่ย ผมกำลังเดินขึ้นให้พี่น้องดูว่ามันแข็งแรงนะครับเนี่ย แค่เชื่อมอย่างเดียวเองมาตัดมาทำอันนี้เอามาทำพื้นด้วยนะครับ เมื่อก่อนผมเคยใช้ตะแกรงที่เป็นตีนไก่แล้วนานๆไปน้ำมันขังมันเป็นสนิม ประมาณ 3-4 ปีมันก็เป็นสนิมผุนะครับแต่อย่างเงี้ยฝนตกมาไม่ขังนะครับเนี่ย แล้วมันเก๋ด้วย เก๋ด้วยมันเท่ด้วยเนี่ย แข็งแรงนะครับ ยิ่งหนายิ่งแข็งแรง ถ้าเอาประมาณ6 มิลนี่โอ้ยิ่งแข็งเลยแต่นี่มันพอใช้ได้อยู่แล้ว ถ้าหนามากก็เปลืองตังค์มากนะครับอันนี้เอาขึ้นทำบันไดขึ้นมาให้คนถ่ายรูปบนอูคูเลเล่ยักษ์นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นอูคูเลเล่นะครับ อูคูเลเล่ก็กีตาร์นั่นแหละครับกีตาร์เล็กนะครับให้คนขึ้นมาถ่ายรูป เนี่ยเราก็ทำแบบนี้นะครับเนี่ย เหมือนบันไดทั่วๆไปเนี่ยครับทำราวทำอะไรแล้วก็เอาแผ่นเหล็กนี่ตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นซอยเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วก็มาเชื่อมใส่กันเลย คือมันพับไม่ได้ เพราะเราไม่มีเครื่องพับนะครับ เพราะว่าเหล็กมันหนา มันแข็งก็เลยต้องตัดเป็นแผ่นแล้วเชื่อมเอา ก็ง่ายดี ถ้าเราจะพับนี่โอ้ยุ่งยากอยู่ เพราะว่ามันหนา ถ้าตะแกรงบางๆมันพับได้ แต่นี่ตะแกรงมันหนา ยิ่งหนายิ่งแข็งแรงนะครับ แล้วก็ใส่เหล็กขอบๆเห็นไหมครับเนี่ยเหล็กขอบขอบบันไดนี่อีกทีนึง กันมันโยกแล้วก็เชื่อมเลย ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ถ้าพี่น้องจะทำบันได ก็ลองเอาตะแกรงเหล็กพวกนี้ทำ 1สวย 2ไม่เป็นสนิมน้ำไม่ขัง 3ประหยัดตังค์ 4เรามันเท่อะ มันวินเทจ แล้วเราก็ปลูกต้นไม้ใส่ข้างๆก็ได้ ไม้เลื้อยมันก็จะเกาะดีด้วยพวกเนี้ย พวกบันไดพวกเนี้ย ไม้เลื้อยมันเกาะดี และอีกอย่างหนึ่งมันไม่ลื่นด้วย เนี่ยมันไม่ลื่นนะครับ เดินแบบฝนตกก็ไม่ลื่น เพราะว่ามันเป็นรูแบบ มันเป็นรูข้าวหลามตัดนะครับ เนี่ย ไม่ลื่นนะครับ ลองเดินดูแล้ว หนึบเลยแหละ ถ้าเป็นเหล็กตีนไก่อาจจะลื่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นแผ่นแบบไม่มีรูไง ไอเนี่ยไม่ลื่น เดินขึ้นได้ เดินลงเดินขึ้นได้เลยแหละ ดีเลย เขาเรียกตะแกรงเหล็กฉีกนะครับ ไปถามซื้อที่ร้านมีนะครับ ร้านขายเหล็กทั่วๆไปมีความถี่ความห่าง พี่น้องจะเอาถี่กว่านี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นตารางสี่เหลี่ยมก็ได้ เดี๋ยวนี้เขามีตะแกรงเหล็กฉีกที่เป็นสแตนเลสก็ยังมีเลย เอาละนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เผื่อพี่น้องท่านใดกำลังจะทำบันไดทำ terrace ทำอะไรต่างๆนะครับทำระเบียงที่ ต้องการความสวยงาม ไม่ต้องการแบบให้เหล็กเป็นสนิมเยอะ คือดูแลรักษาง่าย แล้วก็เก๋เท่ด้วยนะครับ ที่สำคัญประหยัดนะครับ ประหยัดสตางค์ได้เยอะเลยนะครับไม่พี่น้องก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ ลองสอบถามราคาดู นะครับ ก็ร้านเหล็กทั่วๆไปถ้าเราทำนะครับ ก็ทำง่ายๆ ผมอาจจะไม่ลงในรายละเอียดวิธีการทำกว้างยาวเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ก็คือพี่น้องคงชำนาญกันอยู่แล้ว ช่างต่างๆ คงรู้อยู่แล้วว่าเราจะไปทำส่วนไหนของบ้านบริเวณไหนกว้างยาวเท่าไหร่ แต่ผมลงแค่ว่าต้องใช้เหล็กขนาดนี้เท่านั้นเองนะครับ ถ้าจะทำพื้นทำบันไดก็ 3.2 มิลถึง 6 มิลก็เลือกเอานะครับ แล้วก็ทำได้เลยนะครับ เป็นการประหยัด เดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายด้วยภาพบันไดนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรที่เป็นการให้ความรู้พี่น้องเล็กๆน้อยๆเติมความรู้เวลาผมทำอะไรผมจะถ่ายให้พี่น้องได้ชม อันไหนดีพี่น้องก็เอาไปทำตามพิจารณาไหนไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ